สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก้อยก็จะมาแนะนำนะคะ การเรียนจากคลิปการสอน เนื่องจากนักเรียนบางคนไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ตามเวลา ด้วยเหตุจากสาเหตุต่างๆ ครูและทางโรงเรียนได้ทราบถึงปัญหานี้ดีนะคะ ได้ทำคลิปการสอนให้นักเรียนศึกษาย้อนหลัง วิธีเรียนก็ง่ายมากเลยนะคะ ผู้ปกครองกดที่ลิงก์จะพาไปสู่นะคะ คลิปการสอนของครู จากนั้น
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 ทับ1นะคะ
ก็เรียนตามคลิปได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ต่อจากเนื้อหาครั้งที่ผ่านมานะคะ คุณครูสอนเรื่องอวัยวะภายในที่ชื่อว่าสมองไปนะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้จะเรียนเรื่องอวัยวะภายในส่วนใด ให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ
ในคลิปการสอน
ที่เราเรียกว่าหัวใจเต้นค่ะ
ครูจะมีการอธิบายแบบฝึกหัดท้ายการเรียนทุกครั้ง เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ และนักเรียนสามารถเปิดดูคลิปได้ตลอดเวลา เห็นไหมคะไม่ยากเลยกับการเรียนได้ที่บ้านนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ จากครูและโรงเรียนประชาบำรุงค่ะ